สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไทยลาวทุกๆคนวันนี้เป็นวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนี้บ่าวต้นอัดคลิปอยู่ก็ สิบเอ็ดโมงห้าสิบเก้านาทีบ่าวต้นก็เลิกงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนวันนี้บ่าวต้นอยากมาตอบคอมเมนต์คนรวยคนนี้ครับทุกคนคนรวยคนนี้เป็นคนลาวเนาะคนรวยคนนี้เป็นคนลาวซึ่งมาคอมเมนต์ในช่องบ่าวต้นทุกคนเขาบอกโอ้เป็นขี้ข้าไทยมา ยี่สิบ ปีแล้วตอนนี้ก็ยังจนอยู่คือเก่าเนาะเขาว่าเนาะเขามาคอมเมนต์บ่าวต้นแบบนี้บ่าวต้นอยากถามเขาคืนว่าคนรวยคุณที่เป็นคนรวยอ่ะคุณใช้ชีวิตแบบไหนเนาะคุณกินยังไงคุณอยู่ยังไงเนาะรายได้แต่ละเดือนของคุณเนี่ยเดือนละเท่าไหร่เนาะบ่าวต้นรายได้แต่ละเดือนเนี่ยบ่าวต้นไม่ต่ำกว่า สิบห้า ล้านเนาะสองคนกับเมียก็สิบห้าล้านทุกคนสิบห้าล้านกีบเนาะถือว่าหายากมากนะทุกคนเงินเดือนสองคนกับเมียเนี่ยเดือนละสิบห้าล้านเนาะเดือนละสิบห้าล้านอันนี้ยังไม่ยังไม่ได้หักค่าใช้จ่ายยังไม่ได้หักค่าห้องยังไม่ได้หักค่าโทรศัพท์ยังไม่หักค่านมลูกยังไม่ได้หักค่าแพมเพิร์สเนาะบ่าวต้นทำมาทำงานในประเทศไทยยี่สิบกว่าปีทุกคนยี่สิบบวกบวกเนาะถามว่าบ่าวต้นรวยไหมบ่าวต้นก็ยังไม่รวยครับทุกคนยังไม่รวยแต่ว่าชีวิตของบ่าวต้นน่ะดีขึ้นจากหน้ามือเป็นหลังมือเนาะดีขึ้นจากแต่ก่อนบ่าวต้นพ่อแม่บ่าวต้นยากจนมีลูกหลายคนกินข้าวอย่าว่าแต่อาหารเลยทุกคนข้าวจะกินก็ยังไม่มีอยู่ที่บ้านบ่าวต้นเนาะข้าวจะกินก็ยังไม่มีเงินจะซื้อผงชูรสซื้อพริกซื้อเกลือก็ยังไม่มีพ่อแม่ยากจนหาหน่อไม้หาเก็บผักขายตอนลูกยังเล็กเนาะจนกระทั่งบ่าวต้นเดินทางเข้ามาประเทศไทยทุกคนชีวิตของพ่อแม่ก็ดีขึ้นจากพ่อแม่แต่ก่อนเคยทำนาตอนนี้พ่อแม่ไม่ได้ทำนาแล้วครับพ่อแม่ไม่ได้ทำนาแต่ได้กินข้าวให้ทุกคนฟังไปด้วยกันว่ามันดีขึ้นไหมเนาะจากบ่าวต้นนี่คนไม่เคยมีเงินเก็บในบัญชีไม่เคยมีทองไม่เคยมีบ้านเป็นของตนเองไม่เคยมีที่ดินเป็นของตนเองพอบ่าวต้นมาทำงานประเทศไทยทุกคนบ่าวต้นสามารถซื้อที่ได้สร้างบ้านด้วยตัวเองและก็มีเงินเก็บในบัญชีตัวเองและก็มีทองเป็นของตนเองแต่ถ้าถามว่าบ่าวต้นรวยไหมบ่าวต้นยังไม่รวยครับทุกคนแต่ชีวิตบ่าวต้นดีขึ้นแน่นอนเนาะดีขึ้นแน่นอนบ่าวต้นอยากถามอ่าคนที่มาคอมเมนต์ว่าบ่าวต้นยังจนอยู่เนี่ยชีวิตของเขาเนี่ยรายได้เดือนละกี่บาทเนาะมาตรฐานคำว่ารวยของคุณเนี่ยคุณเอาอะไรมาวัดชีวิตของคุณดีขึ้นหรือยัง รายได้คุณได้เท่าไหร่สวัสดิการ ตรวจสุขภาพประจำปีคุณได้หรือยังเนาะบ่าวต้นจาก คนที่ไม่เคยนอนห้องแอร์อันนี้คือไม่ได้อวดนะทุกคนคือไม่ได้อวด เนาะจากบ่าวต้นไม่เคยนอนห้องแอร์ บ่าวต้นนอนห้องแอร์ จากบ่าวต้นไม่เคยมีตู้เย็นเป็นของตัวเองบ่าวต้นมีตู้เย็นเป็นของตัวเอง เออ มีเงินคลอดลูกอยู่ในโรงพยาบาลไทยราคา สี่ห้าหมื่น บาท ทุกวันนี้อยากกินอะไรได้กินสามารถซื้อกินได้หมดเพราะว่าเราหาเงินทุกวัน เนาะเราหาเงินทุกวัน การที่เป็นคนรวยในประเทศไทยมันต้องรวยพันล้านนะครับทุกคนมันต้องรวยพันล้านร้อยล้านขึ้นไปมีธุรกิจมี กิจการหลายๆอย่าง เนาะ คำว่าคนรวยอยู่ในประเทศไทยเนี่ย คนขับรถเบนซ์ บี เอ็ม ยังเป็นคนจนอยู่นะครับ เนาะยังเป็นคนจนอยู่เพราะว่า อ่าหลายๆคนก็มีบ้าน เรามองเห็นเหมือนเขารวยเนาะเรามองเห็นเหมือนเขารวยแต่ว่าคนไทยก็ยังถือบัตรคนจนอยู่ เนาะ คนจนประเทศไทยกับคนรวยประเทศลาวมันไม่เหมือนกัน เนาะ คนลาวพอมีรถกระบะมือสอง ที่ นำเข้าจากประเทศไทยไปขายอยู่ในสปป.ลาวซื้อรถกระบะได้ราคาราคารถมือสอง เจ็ดแปดแสนก็บอกว่าคนรวยแล้ว เออบอกว่าคนรวยแล้ว หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งถ้ามีรถกระบะ เออ ครัวเรือนหนึ่งถ้ามีรถกระบะหนึ่งคัน ที่บ้านบ่าวต้นก็เรียกว่าคนรวยแล้ว แต่อยู่ในประเทศไทยน่ะ คือคนที่มีรถกระบะคือคือคนธรรมดาทุกคนเขาไม่ได้เรียกว่าคนรวยเนาะคนรวยมันต้องมี โอ้โหทุกคนมีทรัพย์ทรัพย์สมบัติเยอะแยะมากมายมีเงินฝากธนาคารเป็น ร้อยร้อยล้านเขาจึงเรียกว่าคนรวย เนาะนี่เนี่ยคนลาวทุกคนชีวิตอ่าความคิดของคนลาวแบบนี้นะ ถึงไม่เจริญ ไม่แปลกนะเขาบอกว่าการศึกษามันสำคัญที่สุด ไม่ได้ศึกษาประเทศอื่นไม่ได้ศึกษาชีวิตการเป็นอยู่ของคนอื่น ประเทศลาว มีธุรกิจ เดินไปข้างหน้าทุกวันนี้ก็เพราะแรงงานที่มาทำงานในประเทศไทยนะครับทุกคน หรือว่าจะเถียงเนาะหรือว่าจะเถียง คนลาวที่มาทำงานในประเทศไทยเนี่ยส่งเงินกลับบ้านนี่ปีหนึ่งหลายร้อยดอลลาร์ เนาะ ทำให้เศรษฐกิจประเทศลาวเนี่ยหมุนเวียนเพราะว่าอะไรทุกคนเพราะว่ามีเงินตราจากต่างประเทศนี่เข้าไป เออ ถ้าไม่มีคนมาทำงานในประเทศไทยเนี่ยแล้วคุณจะเอาเงินตราที่ไหนไปบริหารประเทศ คุณขายอะไรอ่ะ ขายเหมืองแร่ขายไม้ มันก็หมดไปแล้วครับแต่ว่าแรงงานที่ส่งเงินกลับบ้านเนี่ยส่งเงินบาทกลับไปประเทศลาวเนี่ย คนลาวที่มาทำงานในประเทศไทยนี่กี่ล้านคนกี่แสนคนเนาะ เอาไม่ต้องเยอะครับ คนละพัน ส่งไปบ้าน แรงงานเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นมาเป็นขี้ข้าขี้เค่อใครนะ คือบ่าวต้นทำงานเนี่ยหกชั่วโมงทุกคน บ่าวต้นทำงานเนี่ยหกชั่วโมง อืม หกชั่วโมงนั่นเนี่ยเดือนหนึ่งเจ็ดล้านอ่ะ ที่ลาวมีไหม ทำงานหกชั่วโมงเดือนหนึ่งเจ็ดล้าน แล้วก็มือก็ไม่ได้ดำด้วยครับทุกคนเนาะทำงานมือไม่ได้ดำด้วยครับเดือนละเจ็ดล้าน ที่ลาวมีไหม เดือนละเจ็ดล้านเนี่ยหายากนะครับทุกคน ทำงานแค่หกชั่วโมง ไม่ได้แบกได้หามด้วย จับมีดหั่นหมูบดหมู จัดออเดอร์ ง่ายๆครับทุกคนทำงานในประเทศไทยไม่ได้เป็นขี้ข้าเถ้าแก่ก็ไม่ได้บังคับ เนาะ คือเถ้าแก่บ่าวต้นไม่ได้บังคับว่าทำนู่นทำนี่ไม่ ช่วยกันทำกับเถ้าแก่เหมือนคนในครอบครัวเดียวกัน ถ้าไม่รู้จริงแล้ว อย่ามาแสดงความโง่เนาะแสดงความโง่ให้คนอื่นเห็น นะคอมเมนต์แบบไหนเขาก็มองคุณไปแบบนั้นแหละ เขาก็มองคุณไปว่าคุณนี่ความคิดดักดานความคิดมนุษย์ถ้ำ ความคิดขึ้นสนิมความคิดไม่พัฒนา คนที่มาทำงานในประเทศไทยเนี่ย เขามีบ้านเขามีรถเขามีที่ดินเขามีทองคำ ถ้าเปรียบเทียบกับคนที่ อยู่ลาวยี่สิบปี กับอยู่ไทยยี่สิบปี อยู่ไทยมีชีวิตที่ ที่ดีแน่นอน เนาะ ถ้าคนเริ่มต้นจากศูนย์ ถ้าคนที่อยู่ประเทศลาวพ่อแม่มึงสร้างมาให้แล้ว มึงก็มีแต่พ่อแม่มึงเริ่มจากศูนย์เหมือนกูเนี่ย มาแข่งกันได้เลย เนาะมาแข่งกันได้เลย เรียนเยอะๆศึกษาเยอะๆ คนจน คนอื่นจน กับเจ้าของรวยอ่ะ เอาอะไรมาวัดกับคนจนเขาได้ เนาะเอาอะไรมาวัดกับคนจนเขาได้ บ่าวต้นเนาะมาทำงานในประเทศไทยแต่งงานกับน้องมน มีที่ซื้อที่ ไว้สองแปลงสร้างบ้าน มีเงินเก็บ มีทองคำ อืม แล้วก็มีลูกเลี้ยงลูกแบบไม่ได้อดอยากๆครับทุกคน เลี้ยงลูกแบบเลี้ยงลูกแบบคนไทยรู้ไหมเลี้ยงลูกแบบคนไทยอ่ะ ไม่ได้เลี้ยงลูกเหมือนบ้านนอกเลี้ยงลูกแบบคนไทยอ่ะ เนาะทุกคนคงเข้าใจว่าเลี้ยงลูกแบบคนไทยเลี้ยงแบบไหน คนไทยเขาเลี้ยงลูกแบบไหน และคนลาวเลี้ยงลูกแบบไหน เนาะคนลาวตามชนบท ถ้าคนลาวคนในเมืองมันก็เลี้ยงเลี้ยงดีอยู่ถ้าคนมีเงินเนาะแต่ส่วนมาก เลี้ยงตามชนบทเลี้ยงลูกตามชนบทมันก็แตกต่างกันกับประเทศไทยนะทุกคนแตกต่างกันมาก อืมแตกต่างกันมาก แตกต่างกันแบบไหน ก็คือที่เห็นนั่นแหละทุกคนก็คือที่เห็น เนาะ นี่แหละคือคนคือการใช้ชีวิตในประเทศไทยถามว่ารวยไหมคือบ่าวต้นตอนนี้คือบอกบ่าวต้นยังไม่รวยเนาะแต่ชีวิตบ่าวต้นนี้บ่าวต้นภูมิใจมาก เนาะภูมิใจกับตัวเองที่พาตัวเองมาอยู่ในจุดนี้มาทำงานในประเทศไทย มาอยู่ในเมืองศรีวิไลมาอยู่ที่ ไฟไม่เคยดับน้ำประปาไม่เคย หยุดไหลเนาะ อยากกินอะไรก็ได้กินอยากซื้ออะไรก็ได้ซื้อเงินไม่ขาดกระเป๋า ภูมิใจครับทุกคนเนาะถึงว่าคนอื่นจะว่าจะเป็นขี้ข้าก็แล้วแต่เนาะคำว่าเป็นขี้ข้าเนี่ยเขาเลิกใช้กันแล้ว เขาใช้กันตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบปีที่แล้ว มึงยังเอามาใช้อีกความโง่ความดักดานของมึงโอเคครับผมสำหรับสำหรับคลิปนี้บ่าวต้นก็จะออกมาตอบคอมเมนต์คนรวยคนนี้สวัสดีครับผม